โต๊ะหมู่บูชาทั้ง
กับผมนายอำเภอแก่งคอยในนามของหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้สำหรับอำเภอแก่งคอยมีพื้นที่รวม ห้าแสนเจ็ด มกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สระบุรี กระผมในนามคณะกรรมการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ้าหน้าที่ และพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรี ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อปัดเป่าทุกข์ร้อนแก่พสกนิกรใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานความช่วยเหลือถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปิดงานโครงการคลินิกนะครับเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร อำเภอจังหวัดสระบุรีถือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะครับเมื่อครั้งพระองค์ท่าน เก็บให้ได้ภายในสามวัน ลำน้ำแม่น้ำป่าสักไม่งั้นน้ำจะเสื่อมนะครับก็เก็บทุกวิถีทางนะครับทั้งตักทั้ง
หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ
ลำดับถัดไป รางวัลรองชนะเลิศตำบลหนองแซงอำเภอหนองแซงจังหวัดยานโอสถที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรโรงภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอมวกเหล็กจัง
เพราะหลายพื้นที่ความเป็นอำเภอให้เสร็จไปแล้ว
ก็เป็นเสร็จสิ้นพิธี ค่ะ